เจ้าภาพเจ้าเก๊าตึงลูกเต้าเหลนหลาน จ้วยกั๋นประสานจะได้ตานอุทิศ มีปอยข้าวสังข์บริวารแต่งคิด เพื่อจะได้อุทิศเป๋นนิมิตกุศล นำไหว้อามิสตานและเป๋นก๋านตานส่วนบุญ เจ้าภาพได้ลงทุนสละก๋ำลังทรัพย์ จะตานไปหากับผู้ตี้ล่วงลับ จะได้มาฮับเอาของไตยตาน สะปะของตานและของต้านแต่งไว้ ของกิ๋นของใจ๊มันมีหลายประก๋าน เพื่อจะต้อนรับเอาดวงวิญญาณ จัดงานปอยข้าวสังข์บ่มีก๋านเดือดร้อน สะปะของกิ๋นและของไตยตาน ของหื้อมันเบิกบานแจ้งสว่างไสว เน่อเจ้า ความเจตนาของศรัทธาญาติมิตร มาจ้วยกั๋นคิดกะดาปอยข้าวสังข์ สุตินังละวะตะเมตานัง มาร่วมเป๋นพลังลำดับเจ้าภาพเก่า มาให้มาฮอมมาแต่งซ้ำปอยดา บ่ได้ยังหาปี้น้องลุงเขา ขนบประเพณีละเจนเกเจนข้าวของมันเหมือนเก่า ตึงวันงานปอยข้าวสังข์สละก๋ำลังทรัพย์ ผลตี้ได้รับคือนิพพานสวรรค์ สุคติภูมิชุมนุมเทวปาน จะนำเอาผู้วานไปจุดจอดรอเจ้า ขอหื้อของต้านได้ของบานสว่าง นี้แหละเนาะ น้องและนาง ในมนต์ยกเอาตั๋วอย่างพระเวสสันตระ ได้ตานสะปะพระภาคไม้กายของตานมาตานจ้างผู้ขอแก้วนางอ่อนหนีออกจากนครยังบ่มองโศกเศร้า หวังว่าผลบุญของตานบุญส่ง นี้แหละนา ฟ้าจะลง